เมื่อวานนี้นะคะเป็นการปฏิบัติการค้นหาและปลดวัตถุอันตรายเรือหลวงสุโขทัยเป็นวันที่ 11 แล้ว ชุดปฏิบัติการร่วมของกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือสหรัฐบนเรือโอเชียนเวลเลอร์ที่จอดเรืออยู่บริเวณอ่าวไทยใกล้กับจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางมีการดำน้ำ4เที่ยวด้วยกันค่ะโดยมีภารกิจในการค้นหาร่างผู้สูญหายการสำรวจและถอดถอนยุทโธปกรณ์ในห้องศูนย์ยุทธการ เมื่อวานนี้ยังไม่พบผู้สูญหายแต่อย่างใดนะคะแต่สามารถนำเครื่องบันทึกภาพดิจิทัลขึ้นเรือโอเชียนเวลเลอร์ได้เพื่อส่งให้คณะกรรมการสอบสวนแต่ยังไม่สามารถปลดขีดความสามารถเครื่องควบคุมการยิงตอร์ปิโดในห้องศูนย์ยุทธการได้ค่ะซึ่งจะดำเนินการต่อกันในวันนี้อย่างไรก็ตามการปฏิบัติการเมื่อวานนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะกำลังพลทุกนายปลอดภัยและสำหรับการปฏิบัติการในวันนี้นะคะจะมีการดำน้ำลงไปของชุดปฏิบัติการผสมของกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือสหรัฐในการค้นหาผู้สูญหายและปลดขีดความสามารถยุทโธปกรณ์ในห้องศูนย์ยุทธการจำนวน4เที่ยวกันด้วยกันค่ะ